ใช้ชีวิตติดทองหล่อกับคอนโดสุดเท่ Design เก๋ล้ำไม่ซ้ำใครสุด private
กับวิวแม่น้ำส่วนกลางสุดเลิศ ครบทุกไลฟ์สไตล์ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทครับ
ไอ ดี โอ คิว สุขุมวิท สามสิบหก
สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุน ติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
สวัสดีครับ กันภูจาก Wealthinet Estate ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ ไอ ดี โอ คิว สุขุมวิท สามสิบหก นะคะ เป็นโครงการพร้อมอยู่จากอนันดา Development ค่ะ ใครที่กำลังมองหาคอนโดใจกลางสุขุมวิทนะ แต่ยังได้ความ private แถม Design เท่เก๋ปังเวอร์ๆนะคะ ที่นี่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของไลฟ์สไตล์และการเดินทางนะคะ ง่ายมากๆเชื่อมต่อทั้งพระรามสี่และสุขุมวิทนะคะ ห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ
ตามกันไปดูเลยครับ
เราจะพามาดูส่วนกลางกันนะคะ ซึ่งส่วนกลางค่ะแบ่งออกเป็นสองตึกค่ะน้องการ แต่ว่าใช้ร่วมกันได้นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น
ใช่แล้วค่ะพี่จิ๊บ ณ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น ยี่สิบสี่ ครับ เป็นชั้นที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ระหว่างตึก A กับตึก B ครับพี่จิ๊บ
ค่ะ อย่างส่วนกลางส่วนแรกคือตึก A เนาะ ที่เห็นก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งเป็น semi outdoor เนาะ
ว้าวมาก
มีทั้งในส่วนของในร่มแล้วก็ออกแดดนะคะ สามารถว่ายน้ำไปชม city view ไปนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ใครที่มีน้องๆหนูๆนะคะ มีห้อง kid room ด้วยค่ะ มีอุปกรณ์ให้น้องๆเล่นนะคะ หรือจะมาสอนพิเศษกันในห้องนี้ก็ได้นะคะ
น่ารักมากๆใช่แล้วครับ
แล้วก็มีฟิตเนส ฟิตเนสเนี่ยอุปกรณ์ครบครันนะคะ ออกกำลังกายไป take view เมืองไปได้เช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากฟิตเนสที่เขา
ค่ะ
provide มาให้แล้วเนี่ยเขายังมี
จ้ะ
Visual Fitness พี่จิ๊บ คือมันเป็นเหมือนให้ความแบบอรรถรสในการออกกำลังกายได้สนุกสนานมากขึ้นทำให้เราได้
ค่ะ เผื่อเราไม่อยากที่จะแบบวิ่งแล้วดูแค่วิวนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วแต่เราวิ่งไปปั่นจักรยานไปหรือต่อยมวยไปอะไรเงี้ย
แล้วก็มี virtual
ในขณะที่แบบมีเกมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาหา น่าสนใจมากๆเลย
ถูกต้อง แล้วก็ที่สำคัญคือมี golf simulator ด้วย
และด้านบนค่ะ rooftop ชั้น สี่สิบเจ็ด ค่ะ มีสิ่งหนึ่งที่พี่จิ๊บก็ชอบมากๆเลยก็คือมีออนเซ็นนะคะ
ที่สุดเลยพี่จิ๊บ
ออนเซ็นที่นี่ Design สวยมากนะคะ นอกจากจะแยกเป็นชายหญิงแล้วเนาะ เราสามารถ take view แม่น้ำเจ้าพระยาได้ค่ะทุกคน คือแบบอารมณ์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆเต็มตานะ
วิวบางกระเจ้าแบบ เต็มตา
และนอกจากนั้นค่ะยังมีห้อง steam แล้วก็ห้องซาวน่าเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับพี่จิ๊บ
ที่ตึก B ค่ะน้องการมีส่วนกลางอะไรบ้างคะ
ส่วนกลางตึก B ก็คือไม่ธรรมดาเหมือนกันพี่จิ๊บ คือเขา provide ห้องมาทั้งหมด สาม ห้อง
ค่ะ
ห้องแรกเขาเรียกว่า meeting room
ค่ะ
เป็น private เลยครับพี่จิ๊บ
สามารถจองแล้วก็ประชุมกันได้ในนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วที่นั่งจุได้ประมาณ สิบสอง ที่นั่งเลย
ว้าว
แล้วก็ในส่วนของห้องที่สองครับเป็นห้องเขาเรียกว่า
ค่ะ
Creativity Lounge ก็คือเป็น
ค่ะ
lounge สำหรับเรามานั่งคิดงานนั่ง create งานได้เลย
ทำงานค่ะ ค่ะ
แล้วห้องสุดท้ายเหมาะกับสาวปาร์ตี้อย่างพี่จิ๊บมาก
จ้า
เป็น lounge เลยพี่จิ๊บ
ค่ะ social lounge
Social Lounge ของเรา
สามารถบอกปิดห้องนะแล้วก็จัดปาร์ตี้ได้นะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็หรือจะมานั่งเล่นบอร์ดกงบอร์ดเกมนะ ก็สามารถจองห้องนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มีอีกห้องหนึ่งน่ารักมาก
ใช่แล้วใช่แล้ว ครับผม น่ารักมากจริงๆ
เป็นห้องอะไรคะน้องการ
เป็นห้องเขาเรียกว่าห้อง Tea Therapy ก็คือเหมือนเป็นเวิร์กช็อป
สำหรับการชงชา
ใช่แล้วใช่แล้ว
การตกแต่งก็จะเป็น modern Japanese นะคะซึ่งหาที่ไหนไม่ได้เหมือนกันที่นี่ก็มีเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
ถูกต้องครับผม น่าสนใจมากๆ
สำหรับสาวๆนะคะที่ชอบนวดชอบสปานะคะ หรือว่าจะนัดช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าทำผมนะคะ ที่นี่ก็มีห้อง Personalized Room นะคะสองห้องด้วยกันค่ะ ก็สามารถใช้บริการได้เลยค่ะ โครงการ IDEO สุขุมวิท สามสิบหก ค่ะ เป็นโครงการพร้อมอยู่จากอนันดา Development ค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าใครเข้ามาในซอยสุขุมวิท สามสิบหก นะคะ ถือว่าเป็นซอยที่เรียกว่าทะลุเข้าได้สองทางนะคะ ก็คือเข้าจากสุขุมวิทก็ได้นะคะหรือว่าจะมาจากทางพระรามสี่นะคะ
ถูกแล้วครับ ใช่แล้วพี่จิ๊บ
หรือชื่อซอยค่ะชื่อซอยน่ารักมากๆ
ครับ
ชื่อว่าซอยแสนสบาย
โอ้โห อยู่แล้วน่าจะแบบมีความสุขอะ
ใช่ค่ะ ก็ด้วย location ค่ะ เป็นใจกลางสุขุมวิทนะคะ ไปทองหล่อก็ง่าย ไปเอกมัยก็ง่ายนะคะ หรือทาง location นี้เนี่ยก็ใกล้กับ บี ที เอส นะคะ ทองหล่อเพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น ใครที่กังวลว่าเอ้ยจะเดินไป สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ไกลไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มีรถ shuttle นะคะ ไปส่งที่ บี ที เอส เป็น on demand ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
จากทางโครงการเตรียมไว้ให้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ทีนี้พูดเรื่อง location เนี้ยแน่นอนจะเป็น location ของคนที่ทำงานในย่านนี้และถ้าใครซื้อสำหรับปล่อยเช่าก็จะมีคนญี่ปุ่น สองห้องนอนที่นี่ฮอตฮิตมากนะคะห้องไม่มีว่างให้เช่าแล้วตอนนี้คือเช่าเต็มทุกอัน
อืม จริงครับ ถูกต้องคือปล่อยเช่าดีมาก
นะคะ อันนี้ก็คือเหมาะกับกลุ่มที่จะเป็นคนที่อยู่เป็นแบบครอบครัว เพราะที่นี่ค่ะ
อืม
มีอ่างอาบน้ำ
ใช่แล้วครับ
ชาวญี่ปุ่นก็จะชอบอ่างอาบน้ำนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
ส่วนออฟฟิศสำนักงานต่างๆที่ใกล้เลยก็จะมีทั้งช่องสามนะ
อือฮึ
หรือถ้าเกิดตรงไปอโศกโห office building เยอะแยะมากมายเลย
ใช่แล้วครับ
ย่านช้อปปิ้งไม่ต้องห่วงค่ะ
ถูกต้องครับ
เกตเวย์เอกมัยนะคะ ใกล้มาก ดองกี้ดองกี้ดองกี้นะคะ
ใช่แล้ว ดองกี้มอลของเรา
<laughs> แล้วก็มี เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทีย นะคะ หรือร้านอาหารในย่านเอกมัยทองหล่อน่ะ
ใช่แล้วครับ
ก็ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวเลยค่ะน้องการ
ถูกต้องและแต่ละร้านก็คือชิคๆและมีไลฟ์สไตล์ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
มาถึงในส่วนของการบ้าง Project Information พี่จิ๊บ
ค่ะ
คือการจะบอกว่าโครงการนี้จุดเด่นของเขาเลยคือความ Privacy เพราะว่าเนื้อที่บนเนื้อที่สองไร่เศษๆของโครงการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มียูนิตเพียงแค่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ยูนิตเท่านั้นเองพี่จิ๊บ
ถือว่าน้อยมาก
น้อยมากจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ยูนิตนะครับพี่จิ๊บเขาแบ่งแยกเป็น สอง ตึก
อ่า
ก็คือ Tower A แล้วก็ Tower B
ค่ะ
Tower A จะมีประมาณ สามร้อยหกสิบสี่ ยูนิตส่วน
ค่ะ
Tower B จะมีแค่เพียง แปดสิบห้า ยูนิตเท่านั้น
น้อยมากนะ
ซึ่งเป็น สอง ห้องนอนหมดเลยแม่
ค่ะ
ขนาดห้องพี่จิ๊บเริ่มต้นที่
ค่ะ
หนึ่ง ห้องนอน sizing ประมาณ สามสิบสี่ ตารางเมตร แล้วก็ไปจนถึง สองห้องนอน
สองห้องนอน
สองห้องน้ำขนาดเลเซประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรเลยครับ
ก็มีหลากหลายไซส์ให้เลือกนะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าใจกลางสุขุมวิทแบบนี้นะคะ แต่พอเข้าซอยมาจะมีความเป็น private ทั้งเรื่องของจำนวนยูนิต และก็สภาพแวดล้อมค่ะ ที่ค่อนข้างเงียบสงบนะ เหมาะกับการเป็นที่อยู่อาศัยจริงๆค่ะ
ถูกต้องคือการรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ คือเราอยู่ในเราอยู่ในกรุงเทพเราอยู่ทองหล่อพี่จิ๊บแต่ว่าพอเข้าซอยสามหกมาซึ่งมันเป็นซอยที่แสนสบายจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่
คือมันทั้งสงบร่มเย็นเราก็เหมือนอยู่แล้วมีความสุขอะครับ
ค่ะ
และอีกประเด็นหนึ่งคือซอยสามหกอะจริงๆมันมีซอยที่ทะลุไปสามสิบแปดได้นะ
ก็เป็นซอยทะลุไปได้เลยหลีกหนีการจราจรวุ่นวายได้เลยนะคะ
ใช่แล้วแล้วตอนเย็นๆคือวายดีมาก
ค่ะ
มาวิ่งออกกำลังกายต่าง
ค่ะ แล้วก็พูดเรื่องของกินในย่านนี้นะ คือในซอยนี้เองค่ะ ก็จะเดินไปเซเว่นใกล้ๆ มีเวิ้งอาหารของกินมากมายนะคะ
ๆใช่แล้วครับ
เอาแบบระยะเดินได้เนาะ แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลากหลายโรงเรียนด้วยค่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องที่จอดรถนิดนึง ที่จอดรถที่นี่เตรียมไว้ให้กี่เปอร์เซ็นต์คะน้องกาย
ที่จอดรถที่เนี่ยโครงการเตรียมไว้ให้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่จิ๊บแต่ว่าที่เนี่ยจะเป็น
ค่ะ
auto park
อ่าฮะ
ซึ่งคือค่อนข้างแบบค่อนข้าง luxury แล้วก็ privacy ด้วยเพราะว่ามันดีต่อต่อคนที่แบบไม่อยากจะวนจอดเองหรือหาที่จอดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับผม
นอกจากนั้นก็มีที่จอดรถ visitor รอบๆอาคารไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกบ้านที่มีเพื่อนมาหานะคะ ก็สามารถจอดที่ visitor ได้นะคะ ส่วนด้านล็อบบี้ค่ะน้องการไม่อยากจะให้พูด คือเราหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาของจริง คือเดินลงไปเลยจ้ะ
ใช่แล้ว
คือมีตู้นะคะ บริการทั้งอาหารเครื่องดื่มขนมนะคะ
ใช่แล้วครับ
เตรียมไว้ด้านล่างที่ล็อบบี้ทั้ง
ใช่แล้ว
A และ B ด้วยค่ะ ห้องแรกค่ะน้องการที่จะพามาชมเป็นขนาดหนึ่งห้องนอนไซส์นี้ประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้โห ว้าวมากเลยพี่จิ๊บ sizing ของห้องนี้คืออยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าตารางเมตรมันเป็นหนึ่งห้องนอน
ใช่ ค่ะ
layout ที่แบบว่า
หน้ากว้าง
หน้ากว้างแล้วก็แบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน
หน้ากว้างมาก เดี๋ยวเราพาชมในส่วนแรกคือส่วนของ living ค่ะน้องการ
ใช่แล้ว
เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะคะ สามารถวางโต๊ะทานอาหารได้ จริงๆสามารถใส่โต๊ะใหญ่กว่านี้ก็ได้เลยนะ
ถ้าดู space นะทุกคนการมองว่าสามารถใส่เก้าอี้ได้ทั้งหมดสี่ตัวเลย
ค่ะ หรือจะฝั่งหนึ่งนะคะ วางโต๊ะทำงานอีกฝั่งหนึ่งใส่โต๊ะทานข้าวก็ยังทำได้เลยนะคะแต่ตรงนี้เขาจำลองเป็นการ
ก็ยังได้เลยใช่
built-in ที่วางรองเท้านะคะ ถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะ built-in หมดเลย เป็นตู้วางรองเท้าเต็มจ้ะเพราะว่าไม่พอจริงๆกระเป๋าของด้านในละกันอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็วางกระเป๋าด้วย โอเค
ทีนี้เนี่ยในส่วนของ living ค่ะเดินเข้ามาเนี่ยระยะวางโซฟาเนี่ยคือถือว่ากว้างเลยอย่างที่บอกนะคะ
ใช่แล้วพี่
แล้วก็
กว้างจริง
เพื่อให้เห็นว่ามันกว้างจริงๆนะคะ ใส่ L shape ก็ได้นะคะ แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยน้องการดูตรงนั้นค่ะ นี่นะคะเราอยู่กลางสุขุมวิทแต่บรรยากาศคือเงียบมาก เพราะว่าตึกด้านในค่ะค่อนข้างสงบแล้วก็เป็นบ้านเนาะไม่มีตึกสูงมาบังนะคะทำให้เราได้แบบเทคบรรยากาศได้เหมือนกับเขาเรียกว่าสงบนะหรือว่าเราจะเปิดรับแดดรับลมเนี่ยค่ะก็สามารถทำได้
ๆครับ
อย่างพื้นที่ด้านนั้นค่ะ เป็นที่ที่ดีไซน์พิเศษสำหรับ IDEO Q ที่นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องการ
ด้านนี้เลยครับคือเขาเรียกว่าเป็น double balcony พี่จิ๊บก็คือเป็น
อ่ะ
Balcony ที่มีเขาเรียกว่ากระจกสไลด์ทั้งสองชั้นก็คือชั้นในแล้วก็ชั้นนอก
อืม
เป็นจุดเด่นของโครงการของอนันดาเลยก็ว่าได้
ค่ะ
ส่วนใหญ่ระเบียงของ Q หรือแอชตันของอนันดาจะเป็นแบบนี้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่functional มากพี่จิ๊บเพราะว่า เวลาที่เราจะเหมือนเราจะอยากมีพื้นที่ในห้องเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เราก็แค่เปิดระเบียง
บานสไลด์
ใช่เปิดบานสไลด์ของระเบียงชั้นใน
ออกค่ะ
มันก็จะกลายเป็นเหมือนเรามีพื้นที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แอร์ก็ไปถึงด้วย แต่วันใดที่เราต้องการจะตากผ้าหรือทำอะไรบางอย่างที่เราไม่ต้องการ
ค่ะ
ใช้ระเบียงใช่เราก็สามารถเปิดระเบียงชั้นนอกได้ด้วย
Open air อ่า ค่ะ เพราะว่ามีกระจกสองชั้นนั่นเองนะคะ
ใช่ ถูกต้องแล้วพี่จิ๊บ
ก็ถือว่าเป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าสำหรับคอนโดมิเนียมค่ะ มาในส่วนของ Kitchen Area นะคะ ดีมากๆเลยทุกคน เพราะว่าเป็นครัวปิดนะคะ มี partition เนี่ยกั้นเวลาที่เราทำครัวนะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยถือว่าใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยเนาะ ที่สำคัญชอบมากๆเลยคือสีเคาน์เตอร์ค่ะทุกคน จะเป็น high gloss นะคะ มี glitter ด้วยนะ เพิ่มความหรูหราค่ะ ส่วนหินนะคะที่ใช้เป็น top เนี่ยเป็นหินแท้นะคะ ลายสวยมากๆนะคะ เป็นออกสีดำๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เตรียมมาให้ก็จะเป็นเตาไฟฟ้าสองหัวจากแฟรงเก้นะคะ เครื่องดูดควันของแฟรงเก้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีช่องนะคะเจาะไว้เรียบร้อยสำหรับวางไมโครเวฟนะคะ ซิงค์มาให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะใส่เครื่องซักผ้านะคะ ก็สามารถใส่ได้ที่ใต้เคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆจิ๊บถือว่าห้องนี้ค่ะให้ที่เก็บของมาค่อนข้างเยอะเลยที่สำคัญค่ะ การออกแบบเนี่ยทุกอันเนี่ยค่ะเป็น soft close นะคะ เราสามารถแบบเปิดแล้วก็ปิดได้แบบเบาๆแบบนี้นะคะทำให้การใช้งานในห้องครัวของเรา enjoy มากๆ และอย่างหนึ่งคือให้ความสำคัญกับเรื่องของพื้นเนาะเพราะว่าเวลาห้องครัวกับห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนเนี่ยจะมีการใช้พื้นคนละแบบกันนะคะ อย่างในห้องครัวเนี่ยจะให้เป็นแกรนิโต้นะคะ ก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ส่วนใครเป็นสายของกินไม่ต้องห่วงเลยจ้ะ ที่ใส่ตู้เย็นใหญ่มากทุกคน สามารถใส่ตู้เย็นสองบานแบบนี้นะคะ ขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้คือตู้เย็นสูงกว่าจิ๊บแล้วค่ะ และฝั่งตรงข้ามห้องนอนค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะน้องการ
ในส่วนของห้องน้ำที่นี่นะครับพี่จิ๊บสำหรับ
ค่ะ
layout นี้เป็น layout ที่มีอ่างอาบน้ำด้วยสำหรับหนึ่งห้องนอน layout แล้วมีอ่างอาบน้ำคือในตลาดนะตอนนี้หายากมากเลยพี่จิ๊บ
จริง
เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำของที่นี่นะครับเขาให้สุขภัณฑ์ทุกอย่างเป็นของโตโต้หมดเลยโถสุขภัณฑ์เป็นแบบ washlet ด้วยพี่จิ๊บเขามีแยกส่วนเปียกกับส่วนแห้งอย่างชัดเจนมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แยกส่วนอาบน้ำ rain shower กับอ่างอาบน้ำได้อย่างชัดเจน
โอ้โห ว้าวมากห้องนอน
ว้าวจริง
อลังการ
โอ้โห
คือ
Walk-in closet
เราไม่ค่อยเห็นหนึ่งนอนไซส์นี้ไง พอมาเห็นแล้วมันก็คือใช้พื้นที่ใช้สอยได้เยอะมากๆนะคะ
ใช่แล้วครับ
ที่เห็นนี้คือพื้นที่ walk-in closet นะคะ คือห้องหน้ากว้างมาก
ยังเหลือมือนะ
เหลือมือนะคะ อันนี้คือ built in ตู้แล้วนะทุกคน คืออันนี้เหมือนเป็น corner เลยเป็น L shape นะคะ สามารถใส่ตู้เสื้อผ้าได้แบบจุใจมาก ปกติอยู่คอนโดมีปัญหามากคือตู้เสื้อผ้าไม่พอ
อืม
แต่ที่นี่คือตู้ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
จริงพี่จิ๊บ ใช่แล้ว
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ยัง built in นะคะ ชั้นเก็บของได้ด้วยนะคะ มีในส่วนของ dressing table นะคะ
ใช่แล้ว
หรือใครจะแบบทำเป็นโต๊ะทำงาน ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะน้องการ
สุดยอดเลยพี่เจี๊ยบแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคน
ค่ะ
โครงการใส่เตียงมาแบบหกฟุตเลยนะทุกคนซึ่งทุกคนดูนะว่าหกฟุตยังมีพื้นที่ให้ตากล้องยืนอยู่ตรงหัวเตียงด้วยแล้วก็พื้นตั้งแต่หน้าห้องจนถึงในห้องนอน
หกฟุต ค่ะ ค่ะ
เขาให้เป็นพื้นไม้ Engineering Wood หมดเลยนะครับทุกคนคือเป็น
ค่ะ
segment ที่ Luxury ของจริงที่นี่ไม่มี Air Wall Type นะครับที่นี่จะเป็น Air Conceal Type หมดเลย
ที่สำคัญนะทุกคนจะไม่เห็นคอมเพรสเซอร์แอร์ในห้องเพราะอะไรรู้ไหมคะคอมเพรสเซอร์แอร์ทุกห้องนะคะ จะถูกโยกไปไว้ที่แต่ละชั้นเขาจะมีที่เก็บคอมเพรสเซอร์แอร์ของทุกห้องในแต่ละชั้นนะคะทำให้เราสามารถใช้พื้นที่ใช้สอยที่ระเบียงได้อย่างเต็มที่นะคะ
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
นอกจากนั้นค่ะยังมีกระจกนะคะ เกือบ floor ถึง ceiling เนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นบานกระจกนะคะ
ใช่แล้วครับใช่แล้วเขาเรียกว่าเกือบ full height เลยพี่จิ๊บ
ถูกต้อง
อืม
จริงๆมันก็อีกแค่นิดเดียวนะ
ใช่แล้ว
ที่สำคัญค่ะมีบานกระทุ้งค่ะ สามารถรับลมเข้ามาในห้องนอนได้ด้วย
คือห้องนอนเนี่ยเราจะต้องอยู่กับมันทุกๆคืนดังนั้นเขาควรจะเจอแสงบ้างเขาควรจะเจอลมบ้างใช่แบคทีเรียหรือเชื้อโรคต่างๆก็อาจจะแบบตุยไป
ค่ะ ค่ะ ได้รับลมบ้างนะคะ ตุยไปนะคะ
ตุยไป
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ที่นี่ floor to ceiling ประมาณ สาม เมตร ยิ่งเพิ่มความโปร่งให้กับห้องนะคะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว
พื้นที่ฐานเตียงเองเนี่ยก็ยังสามารถติดทีวีได้ด้วยนะคะ เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเตรียมปลั๊กไฟแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าเชื่อมเคเบิลทีวีต่อทีวีได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งห้องนอนในฝันใจกลางเมืองที่ให้บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็ถ้าเกิดชั้นสูงอย่างที่บอกมองวิวบางกระเจ้าได้ด้วยค่ะ ห้องขนาดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ตารางเมตรที่นี่นะคะ เป็นขนาดเริ่มต้น ซึ่งห้องเนี่ยจะมี Design พิเศษคือเป็น stack นะคะ ห้องจะมี step ทั้งในส่วนของห้องนอนและก็ห้องนั่งเล่นนะคะ เพิ่มลูกเล่นในการออกแบบสำหรับห้องนี้ค่ะ
และตอนนี้ครับเราอยู่บนห้องสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหรือ one bedroom plus
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งห้องนอนกับอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์
ค่ะ
ขนาดประมาณสี่สิบเจ็ดตารางเมตรครับพี่จิ๊บ
เมื่อกี้ใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้มาประมาณ สอง ตารางเมตรเนาะแต่ด้วย layout ค่ะที่มีการจัดเปลี่ยนนิดนึงนะคะทำให้พื้นที่การใช้งานเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่แบบชอบทำงานนะคะหรืออยากจะได้
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
functional room อีกหนึ่งห้องไว้สำหรับเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานหรือห้องอเนกประสงค์อื่นๆได้เลยนะคะ
อือหือ ใช่แล้ว ดีมากครับ
จากทางหน้าประตูเข้ามาเนี่ยก็เจอกับ foyer ก่อนนะคะ ซึ่ง foyer ตรงนี้ค่ะสามารถ build in ชั้นวางรองเท้าได้เลยนะคะ
อืม
หรือจะ build in เป็นชั้นเก็บของก็ได้ค่ะ
อือ
ขยับเข้ามาจะเจอในส่วนของ Kitchen Area ก่อนนะคะ ส่วนนี้เนี่ยครัว built in มาให้ก็จะเป็นกึ่งกึ่ง L shape นะคะก็คือ
ครับผม
provide ในส่วนของเตาไฟฟ้านะคะ เครื่องดูดควัน แล้วก็ซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องซักผ้าก็วางไว้ด้านในแบบนี้ได้เลยนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
มีที่วางตู้เย็นนะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของโต๊ะทานข้าว ห้องตัวอย่างเซตไว้สำหรับสี่ที่นั่งนะคะ
ใช่แล้วครับ
ก็คืออยู่ได้แบบ สองถึงสามคนได้เลยนะคะและที่สำคัญค่ะห้องนี้เป็นห้องมุมค่ะน้องการก็จะมีในส่วนของหน้าต่างนะคะ
สบายสบาย ใช่แล้ว ครับผม
ค่อนข้างเยอะทีเดียวทำให้ในส่วน living แล้วก็ของ kitchen area เนี่ยได้แสงอย่างเต็มที่ค่ะ
ถูกต้องครับ คือการชอบตรงนี้อย่างหนึ่งพี่จิ๊บคือด้วย position ของห้องเนี้ยมันเป็น
ค่ะ
corner unit แต่สิ่งที่ทำให้มันกว้างขึ้นกว่านั้นคือเขาให้กระจกมาหมดเลย
ค่ะ
คือมันเป็นรอบด้านเลย รวมถึงตัว corner ด้วยที่เป็นระเบียงของเราก็ยังเป็น
ค่ะ
double balcony การอยู่ในห้อง plus ครับทุกคน อันดับแรกเลยคือเขามีกระจกซึ่งเป็นบานสไลด์ แล้วมันทำให้แบบแบ่งส่วนระหว่างข้างนอกห้องกับข้างในห้องได้ดี โต๊ะทำงานมีช่องแสงเราได้รับแสงธรรมชาติมาภายในห้องด้วย ทางโครงการเขาจัดสรรพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานหรือโซฟาที่เราสามารถนั่งดูทีวีได้ด้วยครับ หรือว่าใครอยากทำเป็นห้องนอน ห้องนี้ก็สามารถวางเตียงขนาดสามฟุตได้เช่นกัน
และสำหรับห้องน้ำนะคะที่โครงการนะคะท้ายนี้ก็เตรียมอ่างอาบน้ำไว้ให้เช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญค่ะแยกในส่วนของ shower นะคะ แล้วก็อ่างอาบน้ำไว้อย่างชัดเจนนะคะ ง่ายต่อการใช้งาน แล้วก็เหมาะกับการอาบน้ำพร้อมกันได้สองคนเลยนะคะ ถัดมาในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนทางห้องตัวอย่างเตรียมใส่เตียงประมาณ หก ฟุตไว้แล้วนะคะ หรือใครที่อยากจะปรับเป็นเตียง ห้า ฟุตก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ ห้องตัวอย่างดีไซน์เป็นตู้เสื้อผ้า built-in ส่วนหนึ่งแล้วก็มีโต๊ะสำหรับแต่งหน้าแต่งตัวไว้ส่วนหนึ่งนะคะ หรือถ้าใครของเยอะเนาะเสื้อผ้าเยอะค่ะ สามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ ก็จะเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยในการเก็บของได้มากขึ้นค่ะ หรือถ้าใครอยากติดทีวีนะคะสำหรับปลายเตียงเนี่ยที่มีปลั๊กไฟแล้วก็เคเบิลเชื่อมสายทีวีได้เลยค่ะ และห้องตัวอย่างห้องสุดท้ายนะคะ เป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ขนาดประมาณ หกสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอในส่วนของห้องครัวนะคะ ซึ่งเป็นห้องครัวปิดค่ะ พื้นที่ใช้สอยใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถมาทำครัวนะคะ ตรงนี้ได้เลย หรือจะมาซักผ้าเนาะ ก็มีที่วางเครื่องซักผ้านะคะ เตรียมไว้ให้แล้วที่ใต้เคาน์เตอร์ครัวค่ะตรงนี้นะคะยังมีพื้นที่เหลือๆนะทุกคนสามารถที่จะ built-in ตู้บริเวณนี้ได้ด้วยนะคะ และเชื่อมเข้ามานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้อง living และก็ห้องนอนค่ะ
และถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของห้องนอนเล็กที่ไม่เล็กเลยนะครับทุกคนเพราะว่าใส่เตียงได้ขนาดถึง ห้า ฟุต พร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ด้วยครับพี่จิ๊บ
แถมยังมีช่องแสงนะคะ สามารถรับแสงหรือว่ามีประตูกระทุ้งนะคะ สามารถรับลมได้เลยค่ะ เชื่อมมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งห้องนอนที่อยู่ตรงนี้นะคะ รวมถึงห้อง living นะคะ ก็เข้าทางนี้ได้เลยนะคะ ห้องน้ำก็จะมีในส่วนของที่อาบน้ำเป็น shower screen นะคะ เตรียมไว้ให้แยกส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ และในส่วนของ Master Bedroom ค่ะทำออกมาได้ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ นอกจากจะสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้แล้วนะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ built in เป็น L shape ได้เลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือค่ะ ใส่สำหรับเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หรือถ้าจะเปลี่ยนเป็นโต๊ะทำงานก็สามารถทำได้ค่ะ บานกระจกที่ built in มาข้างหลังนะโอ้ใหญ่พอที่จะแบบใส่เสื้อผ้านะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ถัดจากห้อง Master Bedroom เข้ามาก็เป็นห้องน้ำครับผม เป็นห้องน้ำในตัวที่มีอ่างอาบน้ำด้วย และที่สำคัญท้ายนี้ติดตั้งกระจกบานใหญ่ให้เป็นพิเศษด้วยครับ
และไฮไลท์สำหรับห้องนี้โครงการนี้เลยนะคะ คือ living area ค่ะ ที่มีในส่วนของกระจกโค้งค่ะน้องการ คือปกติแล้วคอนโดเนาะมันก็จะเป็นกระจกธรรมดาใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบรนด์ของอนันดาเนาะก็จะมีกระจกโค้ง
ใช่แล้วครับ ครับผม
ส่วนใหญ่จะทำในตระกูลที่เป็น
อือฮึ
Ashton ที่เป็นแบรนด์
ครับ
Luxury ที่สุด
ครับผม
แต่ IDEO Q สำหรับโครงการนี้ค่ะ ก็ดีไซน์เป็นกระจกโค้งเช่นเดียวกัน นอกจากจะได้ความว้าวของการ take view แล้วนะคะ เรื่องของงานดีไซน์ด้วยทำให้ห้องเนี่ยดูเก๋ดูมีอะไร แล้วก็ห้องนี้ค่ะ สามารถมองวิวแบบโหได้ city view ไกลๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีตึกสูงเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ area ตรงนี้น้องการเป็น living area ที่ใส่โซฟาใหญ่ได้
ใช่แล้วพี่จี๊บสามารถสั่งทำโซฟาไซส์พิเศษที่สามารถแบบคือมันเกินกว่า L อ่ะพี่เออ
อ่าฮะมันเป็น U เริ่มจะเป็น U shape
มันเป็น U มัน จะเป็น U แล้ว
นะ หรือว่าถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะได้ห้องทำงานบริเวณนี้นะคะ
ครับ
มี สอง ไอเดียคือโต๊ะทำงานอยู่บริเวณตรงขอบตรงนั้นได้เลยนะคะ
ครับ ใช่
หรืออันนี้ของห้องตัวอย่างดีไซน์ไว้ตรงนี้นะคะ เป็นโต๊ะทำงานนะคะ
ใช่แล้วครับ
ส่วนบริเวณทานข้าวเชื่อมต่อมาจาก kitchen เลยค่ะ สามารถวางโต๊ะทานอาหารเข้ามุมได้นะคะ
ใช่แล้วครับ
เชื่อมกับ Double Balcony นะคะ ก็ทานเข้าไป take view ไปได้ อย่างห้องตัวอย่างให้มาเป็นโต๊ะกลมนะคะ
ครับ
หรือใครจะใส่เป็นโต๊ะเหลี่ยมเข้ามุมก็สามารถทำได้ค่ะพาไปชมโครงการนะคะ ส่วนกลางอลังการ ห้องมีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ มาชมของจริงกันมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาชมของจริงนะครับ ที่โครงการ IDEO Q สุขุมวิท สามสิบหก นะครับ ราคาพิเศษ เฉพาะเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆเท่านั้น อย่าลืมติดต่อพวกเรามาที่เบอร์แล้วก็ไลน์ที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ได้เลยนะครับ
และเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหา โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ หรือความรู้อสังหาดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจและ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ คราวหน้าจิ๊บและทีมงานจะพาไปชมโครงการที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ และถ้าใครอยากจะดูวิธีการเลือกอสังหาสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปนะคะ สัมภาษณ์น้องแคร์สุตริกานะคะ ดาราช่องสามนะคะ ว่าน้องมีการเลือกอสังหาเลือกคอนโดให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์นางงามยังไงบ้างนะคะ ติดตามคลิปได้นะคะจิ๊บจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นี้ค่ะ